ลงทะเบียนเลยค่ะ
แผนกไอ้
มาด้านนี้มาด้านนี้
แผนกทะเบียนเนี่ยรู้นะน้องเดินไปนะไม่พูดแล้วเอานะ
มาด้านนี้
เขาพูดแล้วพูดอีก ไป ไปเลย
น้องคะ น้องคะ เดินมาด้านนี้ ก็กลัวเหมือนกัน มาด้านนี้
เราเป็นผู้ใหญ่ก็อย่ากันนิสัยเธอก็รู้แล้วฉันก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเข้าใจไหม เข้าใจนิสัยเรารู้นิสัยอยู่ใช่ไหม ผมหันหลังให้คุณแต่คุณเป็นผู้ใหญ่ เข้าใจไหมครับ ไม่มีใครใหญ่ในนี้ลูก นะเธอก็ไม่ใหญ่ใครก็ไม่ใหญ่ผมก็ปกติธรรมดาแล้วเวลาคุณเป็นผู้ใหญ่คุณอย่า
เรานั่งโต๊ะอันนั้นไหมล่ะ
นิสัยว่าไง กูยังไม่ได้พูดเลยนะครับ คือสมองไม่ได้อยู่เด็กด้วยกันยังไง เราเป็นผู้ใหญ่แล้วกันควรจะเด็กยังไงแล้วนายมีอะไรกับเราอีกเดินมาทำไม นะ แล้วพูดทำไมเหมือนนักเรียนดีกว่าไปไกลกูไป อย่าไม่ได้พูดแต่เดินมาทำไม อย่านักเรียนความพฤติกรรมนักเรียนกูไม่ชอบอย่าลูก ไอ้ควายลงไป เดินมาโอ้โหมึงจะนักเรียนที่ไหนไอ้นี่ใจบอกกันดิ กูใส่ใจเย็นแล้วมึงเดินมามองหน้ากูไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ มึงคอยดู ไอ้ห่า เอากระทืบตีดิโต้ดับนี้
เอา เอ้ย
เฮ้ยตีหัว
คนนี้เหรอพ่อ คนนี้เหรอพ่อ พี่
มึงจะเอากูทำไม มึงจะเอากูเหรอ ไปดิ มึงเอาตีกูดิ ไอ้เหี้ยแม่ไป มึงตีกูดิสัตว์เลย
ให้แต่แรกเลย
ตีกูดิ